ฤดูหนาวนะคะ เป็นฤดูที่เหมาะแก่การปลูกผักมากที่สุด เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือกะละมังเก่าที่ถูกใช้งานมาแล้วหลายปีนะคะ ข้างๆมันแตกค่ะ เราก็เลยเอากะละมังมาเจาะรูเพื่อจะเอาไปปลูกผักต่อตามแบบวิธีคนเมืองนะคะ ก่อนที่จะไปปลูกผักเราเอามาหมักดินก่อนค่ะ โดยหมักดินผสมแกลบเก่านะคะ นิดนึงแล้วก็ขี้วัวค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็หาอะไรมาปิดหน้าดินไว้เพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ถ้าหน้าดินแห้งเราก็จะรดน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหนึ่งเดือนนะคะ และปีนี้เราก็จะทำการปลูกหอมค่ะ ต้นหอมผักชีถึงช่วงฤดูกาลหนึ่งก็จะแพงมากนะคะที่ในกรุงเทพ ปีนี้เราตั้งใจว่าจะปลูกหอมผักชีไว้ทานเอง จริงๆก็ปลูกทุกปีนะคะ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย แต่ว่าทุกปีเราปลูกต้นหอมจากเมล็ด ซึ่งกว่าจะได้ทานนะคะ มันกินเวลานาน เราเลยลองเปลี่ยนมาปลูกแบบหัวดู ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนนะคะ เพราะดูจากที่ปลูกมา พอได้มาปุ๊บ เราก็เอามาตัดหัวนะคะ แบบนี้เราสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะคะ เขาก็จะมีกระดาษบอกวิธีการปลูกมาให้เราเรียบร้อยเนาะ พอตัดหัวออกเสร็จเราก็ไปปลูกในดิน ฝังลงไปครึ่งหัวค่ะ เราปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกลงดินเราต้องใช้เวลาในการหมักดินที่ยาวนานมาก แล้วก็ต้องใช้ขี้วัวค่ะ เยอะ ในกรุงเทพหาซื้อขี้วัวที่เลี้ยงตามธรรมชาติยากมาก พอปลูกในกระถางจะทำให้เราใช้ดินน้อยลง แล้วก็ใช้ขี้วัวน้อยลงด้วยนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะรดน้ำค่ะ ปลูกผักไปปลูกผักมา ก็เห็นแมวนะคะ ผสมพันธุ์กัน สังเกตว่าตัวผู้เขาจะงับหลังตัวเมียไว้นะคะ เป็นแมวจรนะ พอผสมพันธุ์กันเสร็จเรียบร้อยก็อย่างที่เห็นค่ะ นอนพัก ตัวผู้ก็จะเฝ้าตัวเมียไม่ห่าง เขาก็จะนอนเกลือกกลั้วดินนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่สักพักใหญ่เลยค่ะนี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ จะมีแมวส้มอีกตัวนะที่เฝ้าแมวตัวเมียอยู่ ไม้มามองแล้ว มองตาละห้อยเลยทีเดียวค่ะ สักพัก หงอยเลยทีนี้ เห็นไหม นั่นมันเป็นเรื่องของแมวนะคะ มาเรื่องการปลูกผัก ปลูกต้นไม้ของเราต่อดีกว่าค่ะ ช่วงฤดูนี้นะคะ ต้นไม้ที่เราจะปลูกลงดิน เราจะขุดหลุมให้ลึกกว่าปกตินะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินปลูก ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เอามาผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำลงไปคนๆให้เข้ากันให้เหมือนแบบเป็นดินโคลนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้า ต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะคะ ลงไปปลูกค่ะ ต้นกล้าที่เราปลูกลงดินก็จะมีพวกมะเขือ พริก พวกนี้ ต้นไม้ที่มีอายุนานหน่อยค่ะ ทำไมถึงต้องเทน้ำใส่ดินให้เป็นแบบเป็นโคลนแบบนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราสังเกตว่า ไม่ว่าจะเป็นพริกหรือมะเขือ มะเขือนะคะ พอเราเอากล้าลงดินตอนเย็น เช้าวันถัดไปสายๆเขาก็จะเริ่มเฉาแล้วถูกไหมคะ แต่วิธีนี้ค่ะ ถ้าเราใช้น้ำแบบพรวนดินให้เป็นโคลน แล้วก็เอากล้าลงไปปลูก วันถัดไปเขาก็ไม่เฉาค่ะ เขาก็ยังลำต้นยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดเนาะ อันนี้เป็นวิธีที่เราสังเกตแล้วลองทำมามานะคะ แต่ช่วงฤดูฝน เราจะไม่ปลูกผักนะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพเราจะไม่ปลูกผัก เพราะว่าหอยทากเยอะมาก แล้วก็หอยทากทั้งหลายนะคะ เขาจะมากินผักของที่เราปลูกทั้งหมดเลย คือแค่งอกออกมานิดนึงเขาก็ซัดเรียบค่ะ ดังนั้นช่วงฤดูฝนเราก็จะทำการแช่ทำปุ๋ยหมักดินจากเศษใบไม้ไว้ เพื่อใช้ในฤดูหนาวค่ะ พอเอาต้นกล้าลงปลูกนะคะ เราก็กลบหน้าดิน เอาดินปลูกอะค่ะ มากลบอีกทีนึง สังเกตว่าพอเรากลบดินต้นกล้าที่เราปลูกลงในหลุมเรียบร้อยนะคะ ระดับดินจะต่ำกว่าผิวดิน ปกตินะคะ แล้วก็รดน้ำอีกทีนึงค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ดินมีความชุ่มชื่นอยู่ได้นานกว่าปกตินะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ข้างๆบ้านเราค่ะ หญ้าก็จะยาวเร็วหน่อย เราก็เลยหาพลาสติกสีดำนะคะ มาคลุมหญ้าไว้ให้หญ้าตายนะ เอาจริงๆ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าซ้ำบ่อยๆ คลุมเผื่อฤดูฝนไปด้วยค่ะ ถ้าฤดูฝนหญ้ายาวเนาะ พวกสัตว์พวกแมลงหรือพวกหอยทากหอยทากที่เขามาตรงเนี้ยมันเยอะไปหมดนะคะ เราก็บอกไม่ได้ว่าจะมีงูมีอะไรมาหรือเปล่าเนาะ พื้นที่ตรงนี้เราจะทำเป็นสวนผักเล็กๆนะคะ ขนาด สามคูณห้า เมตร หรือ หก เมตรไม่แน่ใจค่ะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักปลูกลงกระถาง กล่องโฟม ตะกร้ามาจัดวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเดินระบบน้ำค่ะ อันนี้เป็นสาระแหน่ โหระพา แล้วก็แมงลักที่คว่ำแน่นไว้เพื่อให้รากงอกเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปปลูกลงในกระถางอีกที จะ จะเห็นว่าเราจะเอามาวางเรียงนะคะ ต้นพริกตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ ที่บอกว่า เอ่อ ขี้วัวมีส่วนสำคัญ ถ้ามีเป็นโซดาไฟนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือต้นหอมที่ผ่านมาแล้ว สิบสอง วันค่ะ จะได้รับประทานแล้วเนาะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปด้วย ดอกไผ่บานนะคะ ที่ต่างจังหวัดเนาะ ที่บ้านเราเรียกว่าไผ่ออกขีนะคะ ก็คือดอกไผ่บานนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ